นักแข่งหญิงครับ
นี่นักแข่งหญิงเหรอ นึกว่าจะมาแดนกับเขาด้วยอ่าด้านนี้เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะเรียงลำดับความสวยค่ะสวยสุดอยู่ด้านนี้นะคะ
ใครมีแฟนพรุ่งนี้ก็ระวังนิดนึงครับเพราะว่าคือ
อ่ะ ขยับด้านหน้านิดนึงนะคะ
ไม่ผมไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องการขับรถของพวกเธอนะครับแล้วหนีไปไหนไม่ได้ครับตามติดแน่นอน
แน่นอนค่ะพี่เจมส์อ่านะคะอ่ะเดี๋ยว
ให้ให้สัมภาษณ์อยู่ รีบนะอย่ามือสั่น
ไม่ต้องสั่นแหมทำยังไม่เคยเจอผู้หญิง <laughs> อ่านะคะงั้นแนะนำตัวก่อนเลยละกันนะคะทางด้านไหนดีทางด้าน
ไปครับไปที่
อ่าด้านนี้ด้านนี้ก่อนอ่าแนะนำตัวก่อนเลยค่ะแนะนำทีมแล้วก็แนะนำตัวเลยทีละทีละท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อชื่อนุกนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่จะลง circuit ค่ะ ก็ชื่อทีมของเราก็คือ Street Lady Racing Thailand นะคะ เป็นทีมที่น้องใหม่ค่ะเพิ่งเกิดนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันค่ะ
เพิ่งเกิดเลยเพิ่งคลอดออกมาเลยค่ะนะคะ
อ่ะท่านที่สองค่ะ
ชื่อน้องปอยค่ะ ปีนี้ลง circuit เป็นรถยนต์เป็นปีแรกค่ะ ปีแล้วลง circuit มอเตอร์ไซค์ไปวันนี้ขอเปลี่ยนแนวเป็นรถยนต์บ้าง
โอ้โห
นี่ไงล่ะ
หล่อนขับมอเตอร์ไซค์
<laughs> เอาละค่ะอ่ะอีกท่านหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อโมค่ะ ก็ลง circuit ปีนี้เป็นปีแรกเหมือนกันค่ะ ฝากด้วยนะคะ ค่ะ ก็ชื่อแฟนค่ะ ปีนี้ก็จะใช้ Vios นะคะ วิ่งใน circuit ค่ะ
ค่ะชื่อเซเป้นะคะก็ปกติก็แข่งเป็นทางตรงมาตลอดแต่ว่าครั้งนี้นะคะที่งาน สามเค ที่จัดกันขึ้นมาเนี่ย ก็จะมาวิ่งเป็นครั้งแรกและสนามแรกเหมือนกันค่ะฝากไปด้วยนะคะเซเป้เอ่อสามประตูค่ะ อี จี สีชมพูค่ะ ค่ะ
ท่านสุดท้ายเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ ก็ปีที่แล้วก็ลง สามเค เหมือนกันแต่ว่าลงแข่งกับผู้ชาย ปีนี้ก็จะลงแข่งกับผู้หญิงด้วยกันบ้างค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
วันนั้นใช้รถอะไรครับ
ไทยมาราธอนค่ะ
มาด้าสองครับ
ค่ะแล้วอยากอยากทราบว่าทีมมีความพร้อมแค่ไหนที่จะลงแข่งครั้งนี้ สบายอยู่แล้ว
สบายอยู่แล้วใช่ค่ะ
พยายาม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 เขียนเขียนชื่อทีมให้ชัดนิดนึงแล้วเราเป็น lady ผมจะได้ไม่กล้าแกล้ง
ไม่กล้าแซงใช่ไหม
เวลาเวลาแข่งไปเดินเดินหน้าหันไปหน้ารถไปบ่ายเขาแล้วเดี๋ยวเขาแซงเข้าไป
ไม่กล้าแข่ง ส่งจูบทีหนึ่ง
อ่า
เขาก็ได้ให้ไปเลย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าพวกหนูจะไปอ่าขวางทางใคร เพราะว่าพวกหนูมีสโลแกนว่าแข่งจบรถสวยได้ถ้วยกลับบ้านค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อย
ก็คือยังไงต้องแข่งจบแน่นอนนะคะ
แข่งจบรถสวย
แล้วก็รถสวยกลับบ้านด้วยค่ะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวต้องอยู่ทีมนี้บ้างแล้วแหละ
ใช่ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ปั่นจักรยานยังไม่เป็นเลย
โอเคขอเสียงปรบมือให้บรรดาสาวสวยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ